แก้วคำ หญิงสาววัย สามสิบ ปี เกิดในครอบครัวชาวเขมรอพยพที่อาศัยอยู่ในชายแดนไทย เธอตาบอดตั้งแต่กำเนิด หาเลี้ยงชีพด้วยการร้องเพลงเปิดหมวกร่วมกับเพื่อนที่มีชะตากรรมคล้ายกัน วิน ชายหนุ่มซึ่งหูหนวกและเป็นใบ้มายืนดูกลุ่มแก้วกับเพื่อนร้องเพลงเปิดหมวก ทั้งๆที่ตัวเองไม่ได้ยิน แต่วินจินตนาการไปเองว่าคงจะเป็นเพลงที่เพราะมาก วินมายืนดูแก้วร้องเพลงทุกวัน โดยที่ตัวเองไม่รู้เลยว่าในแต่ละวันแก้วร้องเพลงอะไรบ้าง แต่วินแค่รู้สึกชอบพอสาวแก้วคำที่เป็นนักร้องของวงดนตรีตาบอด อาชีพของวินคือเป็นเด็กขนของในร้านชำแห่งหนึ่งที่อยู่ในตลาดเดียวกับพี่แก้วชอบมาร้องเพลงเปิดหมวก หลายๆ ครั้งที่วินเข้าไปช่วยเหลือเพื่อนๆของแก้วเก็บข้าวของตอนเลิกงาน วินทำแบบนี้ตลอดทุกวัน จนแก้วรู้สึกดีที่ชีวิตนี้มีวินเข้ามาช่วยเป็นดวงตาให้กับเธอและเพื่อนๆ เมื่อวันเวลาผ่านไป ทั้งสองตัดสินใจใช้ชีวิตร่วมกัน วินเป็นดวงตาให้แก้วคำ ส่วนแก้วคำเป็นเสียงให้วิน เขาช่วยพาเธอเดิน เธอช่วยแปลภาษามือให้เขา ทั้งคู่คอยพยุงกัน กลายเป็นร่างเดียวกัน จนกระทั่งวันหนึ่ง วินล้มป่วย ไม่สามารถออกไปทำงานได้ แก้วคำเริ่มหวั่นใจ ถ้าหากวันหนึ่งไม่มีวิน เธอจะอยู่ได้อย่างไรในโลกที่ไม่มีใครมองเห็นเธอเลย คืนนั้นแก้วคำจึงพูดกับวินอย่างหนักแน่น ฉันอยากมีลูก อย่างน้อย ถ้าเธอไม่ไหว ลูกจะได้ช่วยดูแลเธอแทนฉัน และเวลาออกไปทำงาน ลูกจะได้ไปช่วยเป็นตาให้ฉัน ไม่นานนัก แก้วคำก็ตั้งครรภ์ ชาวบ้านในชุมชนแออัดต่างซุบซิบ แก้วคำกับวินก็ลำบากอยู่แล้ว ไม่มีบัตร ไม่มีเงิน ยังจะมีลูกอีกเหรอ แก้วคำตอบกลับไปด้วยน้ำเสียงแน่วแน่ ฉันดูแลได้ อย่างน้อย ถ้าวินล้ม ลูกก็จะช่วยแทนฉัน ฉันจะออกไปทำงาน ลูกจะได้ไปเป็นตาให้ฉัน พวกเราจะอยู่ได้ ป้าศรีซึ่งเป็นชาวกัมพูชาเช่นกันไม่พูดอะไร ได้แต่มองแก้วคำด้วยสายตาเป็นห่วง เก้าเดือนผ่านไป แก้วคำคลอดลูก ลูกออกมาครบ สามสิบสอง ประการ แก้วคำดีใจมาก ร้องไห้เพราะคิดว่าลูกจะเป็นแสงสว่างในชีวิต แต่วันรุ่งขึ้น หมอบอกผ่านล่ามอาสา ลูกเป็นดาวน์ซินโดรมค่ะ แก้วคำกับวินช็อกเหมือนโลกทั้งใบหยุดนิ่ง เงียบงันทั้งแสงและเสียง เมื่อกลับถึงบ้าน วินไม่กล้าไปไหนไกล เพราะไม่ได้ยินเสียงลูก เขาต้องนั่งเฝ้าดูใกล้ๆ ส่วนแก้วคำแม้มองไม่เห็น แต่ยังได้ยินเสียงลูก เขาจึงเป็นคนออกไปทำงานเลี้ยงครอบครัว บางคืน ทั้งสองนั่งมองหน้าลูกอย่างเงียบสงั่น ใจหนักอึ้ง แม่ตาบอด พ่อหูหนวก ลูกต้องการการดูแลตลอดชีวิต ทั้งสองจึงตัดสินใจมีลูกอีกคน หวังว่าจะมีใครสักคนที่สามารถดูแลพี่ และดูแลพ่อแม่ได้ในอนาคต ไม่ถึงปี แก้วคำคลอดลูกคนที่สอง เธอร้องไห้ด้วยความตื้นตันใจ วินกอดเธอ น้ำตาไหลแต่ไร้รอยยิ้ม เด็กน้อยไม่มีแขน ไม่มีขา แขนข้างขวางอกออกมาเพียงเล็กน้อย แก้วคำและวินก้มหน้ารับชะตากรรม น้ำตาไหลเงียบๆในความเงียบสงั่นของชีวิตที่ไม่มีใครอยากได้ยิน เมื่อความมืดของคนหนึ่งมาบรรจบกับความเงียบของอีกคนหนึ่ง พวกเขาไม่เคยมีสิทธิ์เลือกชีวิต เหมือนเกิดมาเพื่อดิ้นรนท่ามกลางโลกที่ไม่เคยปราณี